สวัสดีจ้าทุกคนหลังจากที่งัวออกมาได้12วันแล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นสาวแล้วจ้า อันนี้เริ่มเล็มหญ้าแล้วเริ่มเล็มหญ้าไปแล้ว12วันตั้งแต่29เนาะออกตั้งแต่29นับ30เลย29มกรา ตอนนี้ก็เริ่มเล็มหญ้าแล้วเด้งัวหน่อยป้ายาเริ่มเล็มหญ้าเป็นแล้วเด้เป็นสาวแล้วจ้า เหลือหนุ่มน้อยอยู่ไหนไม่รู้นี่ไปทางไหนวะ หนุ่มน้อยเอ้ย มานี่เถอะ ใกล้เขาไม่ได้หรอกทุกคน เขาวิ่ง <laughs> ดูไกลๆนี่แหละเนาะ เริ่มเล็มหญ้าเป็นแล้วเด้ ออกตั้งแต่29นับ30 29มกรา นับ30 31มาวันนี้วันที่10ได้12มื้อ เล็มหญ้าไปแล้ว <laughs> งัวน้อยกินหญ้าตลกตลกไปใกล้ไม่ได้เลยทุกคนอยากเข้าไปใกล้อยากไปจับแต่เขาไม่ให้จับเขาวิ่งมานี่มา มา เร็ว มา เล่นกันนิดนึง เร็ว หาหญ้ากินทุกคนเล็มหญ้าหัดเล็มหญ้า อีกตัวหนึ่ง อยู่นู่น จะเดินไปหากันแล้ว เหมือนเขารู้นี่เด้ เห็นคนไม่ได้เลย เดินไปหาหนุ่มหน่อย เดินไปหาเพื่อนกันน่ะ อันนั้นก็ อันนั้นออกวันที่เท่าไหร่เนาะตัวผู้ออกวันที่เท่าไหร่เนาะตาออกวันที่เท่าไหร่เนาะตัวผู้ ออกวันที่ เท่าไหร่จ๊ะ เดือนกุมภานี่แหละ วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งอ่ะจำได้แล้ววันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี่เขาก็มายืนคู่กันอ้า ตัวหน่อยน่ะไม่ให้ใกล้ด้วย <laughs> ไปโน่นอีกแหละ เขาก็เริ่มเล็มหญ้าแล้วเด้อันออกวันที่หนึ่งเดือนกุมภาตัวผู้ตัวหน่อยนู่นก็ได้เนาะ เริ่มเล็มหญ้าเป็นแล้ว สวยอย่าเข้าป่าพักนะสวย ผุด เช้ามาก็จะวิ่งอย่างเดียวเลยงัวหน่อย จะออกกำลังกายอย่างเดียวจ้า ไปแล้วไปแล้วพอนะไปแล้วไปไม่ทันแล้ววิ่งไปนู่นเลย โอ้กินหญ้าเต็มปากเลย <laughs> กินหญ้าเต็มปากเลย ตัวนุ่นไม่กินแล้วเพลิดเพลินเล่น วิ่งออกกำลังกายเช้าเช้า ทางนี้ทางนี้มานี่เร็ว กินหญ้าเร็ว ไม่ต้องอยากวิ่งก็เข้าดอกกินยาไป มา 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 มาถั่ว ก็ไม่มาดอก วิ่งไปอีกแหละทุกคน ดูงัวหน่อยตัวนี้กินยาดีกว่าเนอะ เอา โอ้ย แข็งแรงแท้ๆวิ่งดีจัง มานี่เลย เดี๋ยวปล่อยเลี้ยงตรงนี้จังหน่อยค่ะให้งัวน้อยเล็มหญ้าอ่อนจัก5 นาทีก่อน5 นาที <laughs> นี่ก็วิ่งอย่างเล่นอย่างเดียวเลยเนาะเขากินหญ้าเจ้าของก็วิ่งเล่นอย่างเดียวเลยไปแล้วหนู เอา แข็งแรงแล้วเหรอ ฮะ ดูดิดูดิจะมาหาเจ้าของไหมมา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  มาเร็ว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  ผุดผุดตกอีกคน มาเร็ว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 มา มาเร็ว มา เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วตัวนี้เอาไปนนอีกแล้วโอ้ยเนาะ เข้ากล้องก็ไม่เข้าเออเอาวิ่งเข้าไปพอพอเอา <laughs> โอ้โห ตัวหนึ่งตกใจโดดยงเลย วิ่งเล่นกัน โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้แหละจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย